สวัสดีครับ ผม konggun Gaming คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเกม Rise of the Ronin จากผู้สร้างทีมนินจาที่เคยฝากผลงานเกมต่างๆ อย่าง Wo Long Fallen Dynasty และเกมนิโอกทั้งภาค 1 และ 2 และเกม Rise of the Ronin จะเป็นยังไงมาดูกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Rise of the Ronin เป็นเกมแนว Action RPG Open World ในโลกที่เปิดกว้างของญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ 19 หรือปีค.ศ. 1863 หลังจาก 3 ทศวรรษหรือ 300 ปีแห่งการปกครองอันกดขี่ของโทกุนาวะโชกุนที่อยู่ในช่วงยุคเอโดะก็ได้มีกองเรือสีดำจากตะวันตกมาเทียบท่าที่ชายฝั่งในขณะที่ประเทศตกอยู่ในความวุ่นวายโกลาหลท่ามกลางความวุ่นวายของสงครามโรคระบาดและความไม่สงบทางการเมือง ยังมีนักรบไร้นามที่สร้างเส้นทางของเขาเองและคุมชะตาของประเทศญี่ปุ่นเอาไว้ในมือของเขา นั่นก็คือตัวเอกของเกมภาคนี้ที่เราจะได้เล่นกันนั่นเอง เกม Rise of the Ronin เป็น Exclusive เฉพาะทาง PS5 เท่านั้นในตอนนี้นะครับย้ำว่าในตอนนี้เท่านั้น ส่วนเรื่องที่จะ port ลงแพลตฟอร์มอื่นๆ นั้นผมก็ว่ามีแน่นอนครับ เราก็ได้เห็นกันมาหลายๆเกมแล้วเนาะไอเกม Exclusive อะไรเนี่ย แต่อาจจะต้องใช้เวลาหลายปีหน่อยใครรอได้ก็รอนะ แต่ผมคิดว่ามีลง PC แน่นอน ที่ผมพูดนี่ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก่อนจะไปดูเกมกันเพื่อความอินและเข้าใจในเรื่องมากขึ้นครับ ผมขอพาทุกคนย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ยุคเอโดะกันแบบสั้นๆนะที่ผมสรุปมาให้แล้วว่าในยุคนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในยุคบาคุสึหรือสงครามช่วงปลายในยุคเอโดะนั่นเองในปีคศ 1853 ถึง 1867 ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสรุปสั้นๆจริงๆเพราะว่าประวัติศาสตร์จริงๆมันยาวมากๆ ในยุคเอโดะนั้นญี่ปุ่นได้ทำการปิดประเทศที่ไม่ยอมให้ต่างชาติหรือคนในญี่ปุ่นเองสามารถเข้าออกประเทศได้ยกเว้นบางชาติเช่นเนเธอร์แลนด์และจีนที่ญี่ปุ่นยังทำการค้าขายอยู่ และการปกครองในตอนนั้นจึงทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจน ความยากจนของชาวบ้าน ชาวบ้านที่ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ทำให้เกิดการต่อต้านและพยายามล้มล้างระบบโชกุนโดยตลอด และได้เกิดสงครามกลางเมืองเพื่อแย่งชิงอำนาจระหว่างสองฝ่ายกับฝ่ายจักรพรรดิและฝ่ายโชกุน แต่ก็ไม่มีใครสามารถโค่นล้มรัฐบาลโชกุนลงได้ การปกครองจึงดำเนินยาวนานไปกว่า 270 ปี และพร้อมกับกองกำลังตะวันตกที่ประกอบด้วยสหรัฐและประเทศมหาอำนาจของยุโรปที่พยายามทำให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศทำการค้าขายกับต่างชาติ ซึ่งนำไปสู่นโยบายที่มีการปิดประเทศมาอย่างยาวนาน จึงส่งผลต่อภูมิทัศน์ทางการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศ จึงทำให้เกิดสงครามระหว่างภายในเกิดขึ้น เวลาได้ผ่านไปยาวนานจนเข้ามาสู่ยุคบาคุชิสึยุคสิ้นสุดของโชกุน โดยชัยชนะเป็นฝ่ายของจักรพรรดิและญี่ปุ่นได้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ที่เรียกว่ายุคเมจิ หรือที่การ์ตูนดังอย่าง samurai พเนจรที่มีตัวเอกเป็นชิมุระเคนชินหรือบัตโตไซนั่นเอง ก็ได้เอาประวัติศาสตร์ช่วงนี้มาเล่าด้วยเช่นกันครับ สรุปง่ายๆเลยครับ รัฐบาลมันปกครองเหี้ยเกินไปและอำนาจทั้งหมดตกไปอยู่ในฝ่ายรัฐบาลทั้งหมด ประชาชนไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงแสดงความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น และโดนกดขี่จากรัฐบาลอย่างหนัก ประชาชนไม่มีอันจะกิน จึงเกิดความไม่พอใจและจะล้มล้างรัฐบาลนั่นเอง ใครที่ต่อต้านก็มีบทลงโทษที่โหดร้ายทารุณมาก เช่นการโดนต้มในน้ำร้อนเดือดๆการตรึงกางเขน การตัดหัว ที่เนื้อเรื่องจะคล้ายๆกับวันพีซในภาควาโนะคุนินั่นแหละ ถ้าใครได้ดูวันพีซก็จะเข้าใจเลยเพราะโอเด้งเองก็โดนต้มน้ำจนตายเหมือนกันครับประมาณนั้นอ๋อเกือบลืมไปเกมนี้มีซับภาษาไทยด้วยนะ ในตัวอย่างเราจะได้เห็นทีมงานลงพื้นที่จริงเก็บรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อที่จะสร้างโลกให้สมจริงเพราะชื่อตัวละครภายในเกมก็มีชีวิตจริงๆทางประวัติศาสตร์อีกด้วย ในส่วนของเพลงประกอบนั้นก็ได้รับประพันธ์เพลงอย่าง Inner Soul เป็นนักประพันธ์เพลงประกอบภาพยนตร์โทรทัศน์และวิดีโอเกมชาวอิสราเอลอเมริกันเขาได้แต่งเพลงประกอบวิดีโอเกมมากมายกว่า 80 เกม ซึ่งรวมถึง Dragon Age EverQuest Fallout Prince of Persia Star Trek และ Starfield เขาได้รับเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลมากมาย Inner Soul ได้ผสมผสานแนวดนตรีระหว่างญี่ปุ่นและฝั่งตะวันตกเข้าด้วยกัน โดยใช้เครื่องดนตรีหลักๆ 2 ชิ้น คือเชลโลที่เป็นเครื่องดนตรีตะวันตก และขลุ่ยซาคุอาจิ เป็นขลุ่ยของญี่ปุ่นที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวด้วยรางวัลมากมายขนาดนี้คงไม่ต้องบอกว่ามันดีขนาดไหนนะ เอาเป็นว่ารอฟังเพลงในตัวเกมเต็มกันนะครับ กลับมาที่เนื้อเรื่องของเกมครับ เกมได้อ้างอิงเนื้อเรื่องจริงจากประวัติศาสตร์จริงกันนั่นเอง เกมนี้จะมาในแนว action-RPG แบบ Open World ที่จะเน้นการต่อสู้มีฉากหลังเกิดขึ้นในญี่ปุ่น อันเป็นช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางการปกครอง นี่คือจุดสิ้นสุดของยุคเอโดะที่ยาวนานถึง 300 ปี หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่ายุคบาคุมัตสึตั้งอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ญี่ปุ่นกำลังเผชิญหน้ากับช่วงเวลาอันมืดมนที่สุดทางการเมืองการปกครอง ในขณะที่กำลังต่อสู้กับศักดินาที่กดขี่ และมาพร้อมกับโรคระบาดร้ายแรง แถมยังมีอิทธิพลของฝั่งตะวันตกเริ่มแทรกซึมเข้ามา ในขณะที่สงครามกลางเมืองกำลังตึงเครียดและวุ่นวายโกลาหลระหว่างโชกุนโทคุงาวะและกลุ่มต่อต้านโชกุน ผู้เล่นคือ Ronin ไร้นาม samurai ที่ไร้สังกัดเจ้านายด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เขาออกเร่ร่อนพเนจรในยุคสมัยที่สับสนวุ่นวายนี้ และอิสระในการเลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ทีมงานระบุว่าผู้เล่นจะได้ดำดิ่งสู่โลกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์จริง ยุคสมัยที่ดาบปืนใหญ่ ปืนไฟ และจิตวิญญาณบูชิโดถูกทดสอบบนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง มันจะเป็นบทที่มืดมนและน่ารังเกียจที่สุดที่หลายคนอาจหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงมัน นี่เป็นโครงการที่มีความทะเยอทะยานและท้าทายที่สุดของทีมนินจาสตูดิโออีกด้วย เรามาทำความรู้จักกันทั้ง 3 ฝ่ายกันก่อนดีกว่าครับว่ามีใครเป็นผู้นำของแต่ละฝ่ายกันบ้าง กลุ่มการเมืองสำคัญที่แย่งชิงอำนาจในช่วงเวลาที่สับสนวุ่นวายนี้ กองกำลังต่อต้านผู้สำเร็จราชการรวมตัวกันในภารกิจนี้เพื่อฟื้นฟูอำนาจของจักรพรรดิกองกำลังสนับสนุนผู้สำเร็จราชการ ผู้ปกป้องการปกครองแบบรวมศูนย์ และกองกำลังตะวันตก ซึ่งเป็นตัวเร่งให้ญี่ปุ่นเปิดกว้างต่อการค้าและการเปลี่ยนแปลงจากต่างประเทศ เรามาดูผู้นำของฝ่ายซาบากุ กลุ่มสนับสนุนรัฐบาลโชกุน กองกำลังสนับสนุนรัฐบาลโชกุนแห่งยุคบาคุมัตสึผู้สนับสนุนตระกูลโทคุงาวะ โดยพยายามรักษาการปกครองแบบรวมศูนย์และปกป้องรัฐบาลโชกุนจากแรงกดดันทางภายนอก และภัยคุกคามจากภายใน เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยทางการเมืองที่มีอยู่ เรามาดูคนแรกเลยครับกับอิอินาโอซึเกะรัฐมนตรีแห่งรัฐบาลโชกุนและเจ้าแคว้นฮิโกเนะเขาใช้ความรุนแรงปราบปรามฝ่ายตรงข้ามจนได้รับขนานนามอันน่าเกรงขามว่ายักษ์แดงอิอิคนที่2ครับมุรายามะทากะเกอิชาชื่อดังแห่งย่านเริงรมย์มิโซยากิในโยโกฮาม่านางมีชื่อเสียงด้านวาทศิลป์มีไหวพริบอันเฉียบคม คนที่3ครับคัตสึไคชูผู้บัญชาการการทหารเรือในรัฐบาลโชกุนเขาเป็นคนที่สดใสและซื่อตรงตามแบบฉบับชาวเอโดะมาดูฝ่ายที่2ครับกับฝ่ายโทบากูกลุ่มต่อต้านรัฐบาลโชกุนกองกำลังกลุ่มต่อต้านรัฐบาลโชกุนประกอบด้วยกลุ่มและบุคคลหลากหลายที่มารวมตัวกันด้วยความต้องการต่อต้านการปกครองของรัฐบาลโชกุนและความปรารถนาที่จะฟื้นฟูอำนาจของราชสำนักในญี่ปุ่น ผู้บัญชาการคนแรกครับซากาโมโตะเรียวมะ Ronin ผู้เคยสังกัดแคว้นโทสะเขาหมายมั่นที่จะกำหนดเส้นทางของประเทศญี่ปุ่นที่กำลังระสับระส่ายจากการเปิดประเทศจึงแสวงหาวิธีว่าจะทำอย่างไรได้บ้างเขาเป็นคนที่จริงจังจึงเป็นที่ชื่นชอบของคนรอบกายได้อย่างรวดเร็วคนที่2ครับคาซึโระโคโกโร่บริวารของไดเมียนแคว้นโจชูและสหายคนสนิทของโยชิดะโชอินเป็นคนเอาใจใส่และชอบดูแลผู้อื่นคุซาเกะเกนชุยบริวารไดเมียวแคว้นโจชูเขาเล่าเรียนที่สำนักโชกะซนจุคุและมาถึงกองกำลังสุดท้ายครับกับโอเบกองกำลังตะวันตกกองกำลังตะวันตกในยุคบาคุมัตสึประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาและประเทศมหาอำนาจของยุโรปที่พยายามทำให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศและทำการค้าขายกับต่างชาติซึ่งนำไปสู่การยุตินโยบายปิดประเทศที่มีมาอย่างยาวนานกับผู้นำคนแรกครับแมทธิวเฟอร์รี่พลเรือจัตวาแห่งกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเขารับคำสั่งมาจากประธานาธิบดีให้นำกองเรือดำมาที่ญี่ปุ่นเพื่อเจรจาต่อรองให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศและคนสุดท้ายครับจูนบูเนตนายทหารกองทัพฝรั่งเศสที่ถูกส่งไปยังญี่ปุ่นในฐานะสมาชิกที่ปรึกษาทางทหารเราได้ดูส่วนของเนื้อเรื่องและพื้นหลังของโลกภายในเกมกันแล้วนะครับมาดูการต่อสู้และอาวุธในเกมกันบ้างที่ถูกเปิดเผยมาทั้งหมดในตอนนี้เรามาดูโลกภายในเกมกันบ้างดีกว่าครับเนื่องจากเกมมีโลกที่กว้างใหญ่ให้เดินก็คงไม่ไหวแล้วเนาะที่เราจะได้เห็นในตัวอย่างก็จะมี wingsuit ผมเรียกมันแบบนั้นเองนะหรือเครื่องร่อนที่ทำให้เราบินไปมาในเกมได้ตามใจต้องการมีม้าครับแน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่เป็นยานพาหนะก็คือม้าในสมัยก่อนจะมีตะขอที่ใช้เกี่ยวข้ามไปมาระหว่างพื้นที่ต่างๆและนอกจากนี้ยังมีระบบดำน้ำและว่ายน้ำอีกด้วยเมืองที่โชว์มาในตัวอย่างก็จะมีเมืองเอโดะหรือโตเกียวในปัจจุบันเมืองเกียวโตโยโกฮาม่าและที่ผมชอบมากๆเลยครับมันมีน้องแมวด้วยนะไม่รู้ว่าน้องแมวเกมนี้จะทำหน้าที่อะไรก็คงต้องรอดูในเกมเต็มกันต่อไปมาดูในส่วนของระบบการต่อสู้กันบ้างครับทางทีมงานได้ลงพื้นที่ศึกษาข้อมูลประวัติศาสตร์จริงว่าในยุคนั้นเขาใช้อาวุธอะไรบ้างในชีวิตจริงและศึกษาเรื่องที่เกี่ยวกับดาบวิชาดาบต่างๆและวิถีของ samurai เพื่อที่จะได้คิดค้นระบบการต่อสู้ที่ลื่นไหลให้สมจริงกับตัวเกม Rise of the Ronin ที่ในยุคนั้นก็มีปืนให้ใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้น จึงต้องคิดค้นระบบการต่อสู้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลให้ราบรื่นสมจริง และค้นหาลูกเล่นใหม่ๆในการต่อสู้อีกด้วย อีกทั้งยังมีระบบสายสัมพันธ์กับตัวละครภายในเกมที่คุณจะสามารถเป็นด้วยระบบนี้เราจะสามารถพาตัวละครออกไปทำภารกิจได้ด้วย ที่คุณจะสามารถเลือกตัวละครที่มีความสามารถเฉพาะตัว หรือความสามารถที่อำนวยความสะดวกในการทำภารกิจนั้นๆแถมเรายังสามารถสลับตัวละครควบคุมได้อย่างอิสระอีกด้วย หรือจะเป็นการต่อ combo แบบเท่ๆก็ทำได้นะ เรามาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างครับ ผมว่าทุกคนคงได้เห็นผ่านๆตากันมาบ้างแหละนะว่าในเกมนี้เรามีปืน ใช่ครับ เรามีปืนให้ใช้กันแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้แค่ดาบและธนูอีกต่อไป มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้าง มาดูอันแรกครับดาบคาตานะอาวุธที่ขาดไม่ได้สำหรับ samurai หรือ Ronin การใช้ท่าเท่าที่ผมเห็นจะมีเลือกการใช้สไตล์อยู่ 3 กระบวนท่าที่ใครเคยเล่น Ghost of Tsushima ก็จะเข้าใจทันทีเลยท่าเหล่านี้เอาไว้ใช้สำหรับการต่อสู้ที่ทำให้เราสะดวกมากขึ้น เช่น ใช้กระบวนท่านี้ใช้กับผู้ใช้โล่ กระบวนท่านี้ใช้กับผู้ใช้หอกที่เราสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสม เท่าที่ผมเห็นเราสามารถเลือกใช้ดาบยาวหรือดาบปกติได้นะ และอีกอันหนึ่งที่ผมสนใจมากๆครับก็คือดาบคู่ bayonet ปืนที่มีมีดติดไว้ปลายกระบอกปืนจะใช้วิ่งเสียบและยิงหรือยิงและเสียบก็เท่ไปอีกแบบ spear หอกที่เป็นอาวุธในการใช้โจมตีเป็นวงกว้างได้อย่างดี และสามารถเลื่อนกระบวนท่าได้เหมือนดาบด้วยนะ firearm ปืนยาวที่ใช้ยิงในระยะไกลที่จะมีปืนไฟด้วยนะ ใครชอบลากหัวคมๆก็อย่าพลาดเลยครับ bow ธนูของญี่ปุ่นอาวุธระยะไกลที่เก็บเสียงได้เป็นอย่างดี เอาไว้ใช้สำหรับการ stealth ได้อย่างเงียบเนียนไร้ร่องรอย เท่าที่ผมเห็นก็จะมีธนูไฟและธนูพิษด้วย grappling hook ตะขอที่เอาไว้ใช้สำหรับเดินทาง ดึงศัตรูเข้าหาตัว หรือจะเขวี้ยงถังปาใส่หน้ามันก็ได้เช่นกันครับ นอกจากนี้ในตัวอย่างก็มีการโชว์ combo เล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้อาวุธต่างๆ รวมกันที่เป็นการผสมผสานการโจมตีที่ดูลื่นไหลและเท่แบบสุดๆ ในส่วนของระบบการต่อสู้จริง เราได้เห็นในตัวอย่างประมาณ 3 นาทีครับที่ผมเห็นก็คือเราจะมีหลอดตรงกลางอยู่ 2 หลอดที่เป็นหลอดสีฟ้าและสีขาว หลอดสีขาวก็จะเป็นหลอดเลือดเลยครับ อันนี้ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ส่วนหลอดสีฟ้าอันนั้นผมจะเรียกมันว่าหลอด stamina แล้วกันนะ อย่างแรกเลยครับหลอดนี้จะค่อยๆ ลดลงในการใช้เครื่องร่อน และการจะรี stamina นั้นเราจะต้องเกี่ยวตะขอขึ้นไปใหม่ และหลอดนี้จะเพิ่มขึ้น หรือถ้าเราร่อนไปเรื่อยๆจน stamina หมดเราก็จะตกพื้นเช่นกัน ในส่วนของการวิ่งยังไม่เห็นนะครับว่าต้องใช้หลอดนี้ด้วยหรือเปล่า ในส่วนของการต่อสู้เมื่อเราฟันใช้อาวุธอุปกรณ์หรือโจมตีศัตรูหลอดสีฟ้านี้ก็จะลดนั่นรวมถึงการป้องกันด้วยเช่นกัน ถ้าหลอด stamina ของเราหมด เราก็จะไม่สามารถโจมตีหรือป้องกันต่อได้ เราต้องใช้ยาหรือ item บางอย่างที่สามารถเพิ่ม stamina ขึ้นมา ก็คล้ายๆกับพวกเกม Souls นั่นแหละ ถ้าใครเคยเล่นก็จะเข้าใจระบบนี้เลยครับ การเพิ่ม stamina นั้นต้องใช้ยาหรือ item ในการเพิ่ม และการ parry อย่างถูกจังหวะก็สามารถเพิ่ม stamina ขึ้นมาได้ หรือยืนเฉยๆเดินวนไปวนมาก็สามารถเพิ่ม stamina ได้เช่นกัน ไอคอนทางฝั่งซ้ายก็เป็นของใช้ในเกมครับ เช่นยาเรียกม้าอะไรพวกนี้ และไอคอนทางฝั่งขวาก็จะเป็นการเปลี่ยนอาวุธที่เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบ จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาจริง ๆ มันมีรายละเอียดมากกว่านี้หน่อยนะแต่เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เอาเป็นว่ารอตัวเต็มเกมออกมาผมจะเล่นและสรุปให้ทุกคนดูกันแน่นอนครับ ดังนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ สามารถพูดคุยและติชมกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากให้ทำคลิปไหนก็บอกกันมาได้เลย และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ